สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ครับตอนเย็นๆนะครับ มีการเขาเรียกว่ามีการดินเนอร์ กาล่าดินเนอร์กันกับพรรคร่วมรัฐบาลครับ โดยมีอดีตนายกทักษิณครับ เข้าไปร่วมด้วย ก็ไปยืนยันครับความมั่นอกมั่นใจ ว่าคนที่อยู่ข้างหลังตอนนี้ก็คือ นายกทักษิณครับ ก็คงจะไปทำความเข้าใจกับพรรคร่วมรัฐบาลให้มั่นอกมั่นใจในการทำงานมากขึ้นครับ นั่นหมายความว่า ความมั่นอกมั่นใจของทีมงานก็คงจะดีขึ้นเยอะนะครับ คือหลายอย่างที่มีการพูดคุยกันครับ ต้องปรับความเข้าใจโครงสร้างการทำงาน เราก็ได้เห็นอยู่แล้วว่าการขยับแต่ละหน่วยงานที่ขยับออกมาแล้วเนี่ยทำกันเต็มที่เดินงานกันเต็มที่ครับผลงานประจักษ์ นั่นหมายความว่าขวากหนามต่างๆของรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มน้อยลงครับ เราก็รอดูว่าการทำงานของรัฐบาลจะเป็นยังไง ตอนนี้เราจะได้เห็นว่าผลงานเนี่ยออกมาทันอกทันใจครับ สั่งกันโอ้โหต้องบอกว่าฉับไวเลยครับ หลายคนออกมาค้านหลายคนออกมาประท้วง ว่าใช้อำนาจโดยหน้าที่ไปข่มขู่ข้าราชการประจำครับข้าราชการประจำมันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับ ต้องบอกนะเช้าชามเย็นชามครับ ถ้าไม่กระชับ ถ้าไม่สั่งกันแบบแบบเด็ดขาดครับ พวกนี้มันก็เป็นแบบนี้ครับ คือรอครับ รอผัดใบรอเปลี่ยนนายใหม่ครับ แต่ปรากฏว่าความมั่นอกมั่นใจของนายกทักษิณนี่ครับ ต้องทำให้หลายคนผวาแหละครับ ฝ่ายค้านที่มั่นอกมั่นใจว่ายังไงเสียรัฐบาลนี้จะไปไม่ได้ครับ หลังจากนายกทักษิณออกมาพูดเมื่อคืนนี้นะตอนเย็นๆกาล่าดินเนอร์ ปรากฏหลายคนเนี่ยฮะหน้าถอดสีทีเดียว เพราะอะไรครับ เพราะความมั่นใจของรัฐบาลที่จะเดินต่อไปครับ เพื่อให้ครบเทอม แล้วผมก็เริ่มจะมั่นใจแล้วว่า มันมีอะไรลึกๆครับ ที่การไม่ว่าจะเป็นศาลสั่งให้นายกรัฐมนตรีหยุดปฏิบัติหน้าที่นี่ครับ มันเป็นเกมอะไรหรือเปล่า เราก็ต้องติดตามนะครับ เพราะข่าววงในเนี่ยเขาไม่สามารถแพร่งพรายมาให้เรารู้หรอกครับ แต่ดูการทำงานดูการพูดการจาของนายกทักษิณแล้วครับ ผมมั่นใจว่ารัฐบาลเนี่ยค่อนข้างจะมั่นใจด้วยซ้ำว่าการทำงานการเปิดศักราชใหม่เนี่ยครับ อุ๊งอิ๊งสองเนี่ยนะหนึ่งทับสองเนี่ย เออมันน่าจะมีอะไรลึกๆอยู่ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ หลายคนก็บอกเออเห็นนายกทักษิณออกมาพูดวันนี้นะชื่นอกชื่นใจเลยครับ เอฟ ซี ต่างๆ เอฟ ซี พรรคเพื่อไทย เอฟ ซี รัฐบาลครับ หลังจากห่อเหี่ยวกันมาหลายวันนะฮะ พอถึงวันนี้ฮะ นายกทักษิณออกมายืนยันนายกทักษิณ ออกมาพูดบอกให้มั่นใจเถอะผมอยู่ข้างหลัง ไม่ต้องห่วงเออ <laughs> มันก็มีรอยยิ้มออกมาครับ ว่า คนอย่างนายกทักษิณนี่การันตีแล้วนะฮะ ว่าอยู่เบื้องหลังนะครับอยู่ข้างหลังเป็นกำลังหนุนนะนะครับไม่ได้ไปสั่งการอะไรหรอก นะเป็นคนที่ สร้างความมั่นอกมั่นใจให้รัฐบาลนี้ทำงานต่อไป นะครับ ก็บอกกันตรงๆอย่างนี้แหละครับ มีข่าวมาก็บอกกันตรงๆพรรคร่วมรัฐบาลเองเนี่ยเขาแน่นเหนียวนะผมผมบอกเลยเขาแน่นเหนียวครับเขามองดูอนาคตของพรรคฝ่ายค้านแล้วครับเขาคงจะไม่ เอา เขาเรียกว่า เอาอนาคตไปฝากฝีฝากไข้กับพวกนี้หรอกครับเพราะอะไรครับ ฝ่ายค้านแต่ละพรรคเองครับไม่ว่าจะเป็นพรรคประชาชนไม่ว่าจะเป็นพรรคภูมิใจไทยเองครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ คอลองเขียงนะ พรรคภูมิใจไทยเปิดตรงไหนก็เจอตรงนั้นครับ เออ ไม่ว่าจะเป็นหัวสวไม่ว่าจะเป็นเขากระโดง นะครับ สอบไปสอบมาครับ หัวสวนี่ครับ อย่าลืมว่าสวเนี่ยมีสองร้อยคนนะครับ ไอ้ส่วนหนึ่งก็ไม่โดนสอบนะครับแต่ปรากฏว่าส่งรายชื่อเข้าไปกับสองร้อยยี่สิบเก้าคนนั่นมาจากไหนครับมาจากสายไหน ต้องถามกลับไปว่ามาจากสายไหนครับที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยครับสวในวุฒิสภานะครับสองร้อยคน แต่อนุกรรมการชุดที่ยี่สิบหกนะครับเรียกเข้าไปทั้งหมดครับ สองร้อยยี่สิบเก้าคนนั่นหมายความว่าคนข้างนอกครับ พรรคไหนไม่รู้ ที่เอามาผสมกันเนี่ย อย่าลืมว่าสวจะสองร้อยคนนะแต่เขาเรียกไม่หมดนะอีกกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าไม่ได้หัวกันมามันก็มีครับ แต่เขาเรียกมาสองร้อยยี่สิบเก้าคนนั่นหมายความว่า มันมีอะไรอยู่ครับ คือตอนนี้ดิ้นรนนะครับทุกวิถีทางครับพยายามที่จะออกมาตอบโต้ ฝ่ายกฎหมายของพรรคภูมิใจไทยเองก็ออกมา ตอบโต้ ท่านรักษาการครับที่อ้วนภูมิธรรมเวชยชัย นั่นหมายความว่า น่าจะโดนจุดเขาแล้วล่ะนะครับการทำงานของ พี่อ้วนเองครับ น่าจะไปสะกิดตาปลาเข้าเข้าให้แล้วผมว่านะฮะ มันก็ไม่แน่เหมือนกันครับ ไอ้เรื่องแบบนี้พรรคเพื่อไทยนะถ้าอ่อนข้อครับถ้างอมือ หรือใจไม่สู้ต่อไปครับพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่เสียเองครับ แต่ถ้าพรรคเพื่อไทยครับทำเรื่องนี้ให้มันสะเด็ดน้ำซะ ผมเชื่อว่ากระแสพี่น้องประชาชนรอดูอยู่แล้วครับรอจะชโยโหหิ้วอยู่แล้วว่าเออพรรคอย่างนี้ครับไม่สมควรที่จะอยู่นะเป็นพรรคการเมืองในประเทศไทยด้วยซ้ำไปนะครับ ขอให้ได้เห็นสักครั้งนะครับในการยุบพรรคขอได้เห็นสักครั้งนะครับที่เอาพวกนี้มาลงโทษครับ ประชาชนรออยู่นะ ไม่ใช่ว่าประชาชนไม่มองนะครับประชาชนรออยู่ครับ ที่เขาไม่หือไม่อือที่เขาไม่พูดอยู่ตอนนี้ครับไม่ใช่ว่าเขาเห็นด้วยนะ ที่ออกมาเนี่ยการันตีว่าตัวเองจะไม่รับใช้คนขายชาติ ตัวเองจะมารับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยครับเขาเฉยๆนะ ต้องบอกเขาเฉยๆครับ เพราะว่าเรื่องต่างๆที่มันออกมาหน้าสื่อนี่ครับมันไม่มีผลบวกเลยสำหรับพรรคภูมิใจไทยเอง นะ ไม่มีผลบวกครับ พี่น้องประชาชนอยากเห็นว่าเขากระโดงเนี่ยมันจะเอาคืนได้ไหม ต้องบอกว่าทำให้เป็นจริงๆจังๆนะครับ ไม่ได้สู้เอียกันครับ อย่าทำปะเอ่อรูปหน้าปะจมูกเท่านั้นก็พอครับ ผลงานประจักษ์อยู่แล้วครับไม่ว่าจะปราบยาเสพติด ไม่ว่าจะ ลำเรื่องพวกนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินเนี่ยที่ขนงพระ และก็ ที่การรถไฟครับทำยังไงที่จะเอาคืนมานะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้ครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยทำให้ถึงที่สุดแล้วครับ ได้ เรื่องแบบนี้ครับกลับคืนได้ที่ของรัฐเนี่ยได้คือที่ของการรถไฟเนี่ยครับกลับคืนมาเนี่ยครับคะแนนเสียงความเชื่อมั่น จะ เขาเรียกว่า มีบวกมากโขทีเดียวนะครับ คือพี่น้องประชาชนเขาไม่ได้โง่หรอกครับเขาไม่ได้กินหญ้าเขาเห็นอยู่แล้วว่าใครทำอะไรกับบ้านเมืองครับ นะใครคิดจะฮุบบ้านเมือง เขารู้อยู่แล้วครับ ทุกประเด็นเนี่ยที่มันเป็นข่าวนี่ครับพี่น้องประชาชนเขาดูอยู่ครับ เขาออกมาเคลียร์รัฐบาลอยู่ตอนนี้ครับ ว่าพี่อ้วนจะทำยังไงครับ การรถไฟเนี่ยที่มันมีปัญหาอยู่แล้วเนี่ยครับ ศาลเขาตัดสินอยู่แล้ว แค่บอกว่าใครมีปัญหาตรงไหนครับโฉนดตรงไหนที่มันออกมาเนี่ยครับไปตรวจสอบดูว่าใครเป็นคนออกครับ นะแล้วก็ขีดค่าซะครับ เพราะว่าสถานที่แห่งนี้ครับ เขาเรียกว่า รัชกาลที่ห้ามอบให้ครับ จนมาถึงรัชกาลที่หกครับ นะซึ่งประกาศเป็นนี้นะฮะศาลก็ประกาศชัดเจนว่า เป็นที่ของการรถไฟนะครับ ห้าพัน กว่าไร่เนี่ยครับเป็นที่ของการรถไฟครับ ใครหน้าไหนครับไอ้หน้าไหนที่อยากได้ทรัพย์สมบัติของประเทศ ของสาธารณะของประเทศเนี่ยครับเอาไปเป็นของตัวเองนะครับ เราก็จะได้รู้กันแล้วครับ ว่าไอ้เรื่องแบบนี้ครับใครจะมีอำนาจขนาดไหนครับใครจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับกฎหมายมันต้องมาก่อนกฎหมายต้องเหนือกว่า นะฮะเพราะเขาประกาศไปแล้วครับมันไม่มีอะไรแล้วครับ ซึ่งการรถไฟเองก็เล่นนะครับเขาเรียกว่า นะเล่นกลับไปกลับมาครับ ไปยื่นต่อศาลอีกศาลก็โยนใส่หน้าอีกเขาบอกว่าเอามายื่นทำไมตัดสินไปเรียบร้อยคุณไปจัดการสิครับมันก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ มันจะไปรอดอะไรล่ะครับเนี่ยคุณจะเถียงบอกว่านี่ฮะเป็นที่ปรปักษ์เป็นที่ครอบครองมาครับ นะญาติพี่น้องตระกูลของคุณแท้ๆครับ นะคุณตาคุณยายคุณก็ยังมาเช่าการรถไฟอยู่เลยครับอยู่ดีๆนะเป็นโฉนดได้ไงเป็นครอบครองได้ไง นะครับ สังคมก็ถามอย่างนี้ครับ ถามว่าเมื่อไหร่จะเอาคืน เมื่อไหร่จะเรียบร้อยสักทีครับ ก็มันเป็นภาระไอ้พรรคเพื่อไทยนี่แหละครับเออ เรื่องทั้งหลายทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆครับ ยาเสพติดก็สะสมกันมาเยอะแยะครับ ยาเสพติดยาเสพติดยังไม่พอครับขนกัญชามาขายกันอีกนะครับมอมเมาพี่น้องประชาชนอีกครับ ผลสุดท้ายก็เป็นพรรคเพื่อไทยนี่จะแก้ปัญหาครับหัวสวกับพรรคเพื่อไทยนี่แหละนะฮะ คดีความต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นโยกงบประมาณต่างๆครับสมัยก่อนเนี่ยอ่ากลับมาพูดกันอีกทีหนึ่งครับ ในการเกี่ยงบประมาณเอาไปลงพรรคเอาไปลงบ้านตัวเองครับ นะไปเป็นฐานเสียงตัวเองอีกครับ เราจะเห็นได้ชัดว่ามันไม่ได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนแล้วครับมันทำเพื่อพรรคพวกของมันเท่านั้นครับ เข้าไปใครล่ะครับเดี๋ยวพวกมันเองมันก็นะเขี่ยไปให้คนนั้นคนนี้ก็รับผิดชอบรับงานไปนะครับไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างงบประมาณต่างๆครับนั่นหมายความว่า ผลประโยชน์ทับซ้อนตรงๆครับ แต่มันก็แปลกดีครับไอ้นักวิชาการต่างๆนักวิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้ครับความเสียหายของประเทศมันใหญ่หลวงนักครับ ถ้ามีรัฐมนตรีแบบนี้ครับ พรรคร่วมต่างๆเขาเห็นนะ ว่าความระยำตำบอลครับของพรรคร่วมที่โดนถีบออกไปเนี่ยครับมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆครับมันเป็นเรื่องใหญ่ครับ นะ คือพรรคร่วมแล้วเขากระทบกระเทือนหมดแล้วครับพรรคไหนก็กระทบกระเทือนหมดครับอาจจะไม่กระทบกระเทือน เฉพาะพรรคที่ไปสู่ฮกกับมันเท่านั้นครับ อย่างน้อยครับมันก็ต้องไปอยู่ใต้อานัตมันอยู่ดีใช่ไหมล่ะครับ คือจะทนได้เลยครับ กฎกติกาเหมือนกันครับลงเลือกตั้งเหมือนกันครับแต่อำนาจเด็ดขาด นะ คนที่ชี้ผิดชี้ถูกครับอยู่ในกำมือของมัน มันจะสั่งยังไงก็ได้ครับ มันจะเอาใครมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้ครับมันไม่ชอบใจนะรัฐมนตรีคนไหนครับมีคนไปร้องและองค์กรอิสระต่างๆนี่ครับไปชี้นำนะครับ ไปชี้นั่นชี้นี่ครับไม่สามารถทำงานต่อได้ครับนั่นหมายความว่า มันก็จะพิกลพิการในระบบของการบริหารประเทศไง สุดท้ายไอ้พวกนี้ครับ ก็เอาเป็นเครื่องต่อรองนะ มันไม่ได้สนใจเราลงทุนขนาดไหนครับมันก็ไปโขกไปสับเอาไอ้พวกที่ทำผิดไว้นะ แต่คนที่ไม่ทำผิดครับโดนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ยครับเราต้องให้กำลังใจ เราต้องเป็นกองหนุนครับ อย่าทำแบบนี้กับประเทศชาติอย่าทำแบบนี้กับคนที่พี่น้องประชาชนเลือกมาที่ครับ นะพี่น้องประชาชนเลือกมาพี่น้องประชาชนเจ็ดสิบกว่าเสียงเอ้ยเจ็ดสิบล้านกว่าเสียงครับเขามีฉันทามติเลือกเข้ามาแล้วในสภาผู้แทนราษฎรครับ จนได้เป็นนายกรัฐมนตรี มีไม่อีกกี่ตัวในเก้าตัวแปดตัวนี่ครับมาลงมติขับไล่เสียงจากพี่น้องประชาชนออกไปครับ อีตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดว่าอะไรเป็นอะไรนะ คือมันมีข้อครหานะครับ ไม่ว่าจะเสนอใครเข้ามาไม่ว่าจะเอาใครเข้ามาครับแต่งตั้งใครเข้ามาแล้วแต่ครับ ยังมีข้อครหากันอยู่ว่าไอ้นี่พวกมันไอ้นี่พวกกู นะ และทำไมครับ ไม่จัดการว่าขบวนการต่างๆองค์กรอิสระเนี่ยมันต้องสะอาดครับ เป็นที่เชื่อถือของพี่น้องประชาชน ไม่ใช่ให้เป็นที่นะเกลียดชังของพี่น้องประชาชนครับ ทำไมล่ะครับการตัดสินแต่ละครั้งไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง ทำไมล่ะครับ การตัดสินมาแล้วพี่น้องประชาชนออกมาแย้งออกมาไม่เห็นด้วยนั่นหมายความว่าไงครับเพราะเขาไม่เชื่อมั่นในองค์กรอิสระครับ เขาไม่เชื่อมั่นในการทำงานขององค์กรอิสระในการตัดสินในการให้ความเป็นธรรมในสังคม ตรงนี้ต่างหากล่ะครับที่มันมีปัญหาของประเทศชาติอยู่ตรงนั้นครับ มันไม่ใช่ว่าอดีตนายกทักษิณหรือตระกูลชินวัตรที่ไหนล่ะครับ เขามาเสนอตัวนะครับ ในระบบประชาธิปไตยลงเลือกตั้ง มีคะแนนปาร์ตี้ลิสต์มีสสเข้าในสภาเลือกกันเข้ามาครับ แต่ไอ้พวกนี้ครับ เสียเงิน สองพันห้าร้อย เลือกกันเข้ามานะแถมว่าประวัตินะดูเส้นทางการมาแล้วก็กระดำกระด่างครับสกปรกอีกต่างหากนะ นั่นหมายความว่าไงครับนั่นหมายความว่ามันก็เสื่อมถอยตั้งแต่คนที่จะให้องค์กรอิสระเข้าไปนั่งในตำแหน่งแล้วครับ อย่างนี้แหละครับ จะเอาความเชื่อถือจากพี่น้องประชาชนครับเขาเลิกเชื่อถือมาตั้งนานแล้ว นะ คนที่เขาเลือกเข้ามากลับไม่มีสิทธิ์มีเสียงอะไรเลยครับ มีคนไม่กี่คนน่ะ ที่บอกนะครับ มีคนไม่กี่ตัว ก็ใช้ว่าตัวก็แล้วกันครับ เออ ปูยี่ปูยำประเทศอยู่ตอนนี้ครับ เห็นไหม หน่วยงานที่เขาทำน่ะ อยู่ในระบบแท้ๆไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองศาลศาลอาญาต่างๆศาลฎีกาต่างๆนี่ครับ เขาทำมาครับ ตัดสินยังไงก็ไม่มีคนแย้งครับ ตัดสินประหารชีวิตตัดสินอะไรก็แล้วแต่ครับ ให้มันเป็นไปตามข้อมูลในตามเหตุการณ์ก็แล้วกันในตามหลักฐานก็แล้วกันครับแต่ว่าศาลรัฐธรรมนูญนะครับปปชกกตตัดสินมาเมื่อไหร่นะครับ นะคนเขาโห่ร้อง